Say hi to D J I Osmo Action five Pro.
เย้ สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Piccasus ครับ สวัสดีครับผมเคยครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ไปทดสอบใช้งานตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้มาประมาณ สอง อาทิตย์พอดี สถานการณ์ที่ผมใช้ก็จะมีทั้งนำไปถ่าย vlog ท่องเที่ยว ถ่ายเก็บเบื้องหลังการทำงาน ถ่ายวิดีโอ slow motion สวยๆ และผมก็นำไปติดกับโดรน DJI Avata ทู มาด้วย จากที่ได้ลองใช้ตัวกล้องก็มีการอัปเกรดในเรื่องของสเปค และฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ที่ทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวในช่วงแรกนะครับผมจะขอแนะนำดีไซน์กับสเปคของตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้ก่อน หลังจากนั้นก็จะมีการทดสอบเปรียบเทียบการทำงานของตัวกล้องในโหมดต่างๆ ให้ได้ชมกันแบบยาวๆด้วย ใครที่กำลังรอหรือสนใจกล้อง Action Cam ตัวนี้อยู่ก็รอชมรีวิวกันแบบจัดเต็มได้เลย สำหรับ DJI Osmo Action 5 Pro ก็เปิดตัวได้น่าสนใจอีกเช่นเคย ก็คือในบ้านเราจะมีวางขายเป็นแพ็กเกจ Standard Combo ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท กับแพ็กเกจ Adventure Combo ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือราคาดีมากนะครับ เพราะราคาเปิดตัวก็จะเท่ากับรุ่น DJI Osmo Action สี่ เหมือนในปีที่แล้วเลย อุปกรณ์ในแพ็กเกจ Adventure Combo ก็จัดเต็มมาให้เหมือนเดิม ก็คือจะมีไม้ Extension Rod ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร แบตเตอรี่ สาม ก้อน พร้อมกับเคสชาร์จ และใครที่มีอุปกรณ์เสริมตั้งแต่รุ่น Action สาม Action สี่ อันนี้เราก็สามารถนำมาใช้งานกับกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ดี Filter ตัว Quick Release เคสกันกระแทก หรือจะเป็นแบตเตอรี่กับเคสชาร์จ ก็สามารถนำมาใช้งานร่วมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือดีมาก ในปีนี้ก็จะสังเกตว่าทาง ดี เจ ไอ ก็ได้ใส่คำว่า Pro ตามหลังรุ่น Action ห้า เข้ามาด้วย ก็เพราะตัว Action 5 Pro ก็จะมีการอัปเกรดสเปคการทำงานโดยรวมให้มีความ Pro และน่าใช้ขึ้นมากๆ หรือถ้าให้ผมเดาอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือเขาอาจจะมีเป็นรุ่นธรรมดาที่จะมีขนาดเล็ก แล้วก็น้ำหนักเบาตามหลังออกมาก็ได้ ดีไซน์ภายนอกของ DJI Osmo Action 5 Pro ก็จะมีการปรับปรุงเล็กน้อย แต่ข้างในผมว่าจะมีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะเลย อย่างแรกก็คือตัวกล้องจะมีขนาดเท่าเดิม และมีน้ำหนักที่เบาเพียง หนึ่ง ร้อยสี่สิบหก กรัมเท่านั้น ปุ่ม Quick Switch กับปุ่ม Record ก็จะมีขนาดใหญ่และกดง่ายขึ้น มีการเปลี่ยน texture ตรงขอบตัวเครื่อง ช่วยให้เราใช้งานได้อย่างสมบุกสมบัน และตัวกล้องก็สามารถกันน้ำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการใช้งานทั่วไป ส่วนใครที่ชอบดำน้ำในรุ่น Action ห้า Pro ก็จะดำน้ำได้ลึกจาก สิบแปด เมตร เพิ่มเป็น ยี่สิบ เมตร โดยไม่ต้องใส่เคส และถ้าจะดำน้ำลึกมากๆ ก็จะมีเป็นเคสดำน้ำขาแยก ด้านบนจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ลำโพงเล็กน้อย และที่โลโก้ด้านหน้าตรงตัว O จะอัปเกรดการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ การวัดแสงกับอุณหภูมิสี และช่วยแก้ไขอาการ flicker ได้ดีขึ้น ตัว Lens Cover จะเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อย ด้านหน้าตัวเลนส์ก็จะมีการเคลือบ coating ที่ช่วยกันน้ำมาเกาะที่หน้าเลนส์และเราสามารถนำ เอ็น ดี Filter มาครอบติดตั้งได้เหมือนเดิม ที่โลโก้จะมีไมค์ Built-in อยู่ที่ด้านหน้ากับด้านใต้ตัวเครื่อง และในรุ่น Action ห้า Pro เราก็จะเชื่อมต่อกับตัว DJI Mic ทู โดยไม่ต้องต่อตัวรับได้เพิ่มจาก หนึ่ง เป็น สอง ตัวแล้ว ทั้งจอหน้าจอหลังจะมีการอัปเกรดเป็นจอ โอ แอล อี ดี Touchscreen ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้ว ก็จะสังเกตว่าส่วนมืดในจอจะดำสนิท มีสีสัน ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดูดีขึ้นเยอะเลย และตัวจอจะมีความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพัน nit แต่ตรงนี้นะครับเราต้องปรับไปเป็นการถ่ายแบบ เอช แอล จี เท่านั้น ตัวจอถึงจะสว่างสุด และที่จอหลังก็จะมีการอัปเกรดหน้าจอให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจาก สองจุดสองห้า นิ้ว เพิ่มเป็น สองจุดห้า นิ้ว หรือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีเลยนะครับ เพราะว่าตอนใช้งานเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าจอได้เต็มตามากขึ้น เวลาเอียงตัวกล้องเมนูก็จะปรับไปเป็นแนวตั้งให้เอง และในรุ่น Action ห้า Pro ก็จะเพิ่มฟีเจอร์ Always On Display เข้ามาใหม่ โดยก่อนหน้านี้ตอนบันทึกวิดีโอก็จะมีแต่สถานะไฟสีแดงโชว์อย่างเดียว แต่ตอนนี้เราสามารถเข้าไปเลือกรูปแบบการพักหน้าจอ เพื่อให้เห็นข้อมูลการบันทึกวิดีโอแบบละเอียดมากขึ้นได้แล้ว ที่สำคัญคือถ้าเราเปิดโหมดนี้ก็จะประหยัดแบตได้อีก อันนี้คือผมชอบมาก ด้านใต้ตัวกล้องก็จะใช้ระบบ Quick Release แบบแม่เหล็กที่จะใช้งานได้สะดวกรวดเร็วเหมือนเดิม ที่ด้านข้างก็จะมีช่อง ยู เอส บี-C ไว้สำหรับโอนถ่ายข้อมูล ส่งสัญญาณภาพ และจะเป็นช่อง Fast Charge สามสิบ วัตต์ โดยตัวกล้องจะใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ในกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ก็จะใช้แบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Extreme Battery Plus โดยตัว Battery Plus ก็จะมีขนาดเท่าเดิม แต่จะมีความจุที่เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และตรงนี้เราสามารถนำแบตเตอรี่รุ่นเก่าไปใช้งานกับกล้องรุ่นใหม่ หรือจะนำแบตเตอรี่รุ่นใหม่ไปใช้งานกับกล้องรุ่นเก่าก็ได้ อันนี้ดีมาก จากที่ผมไปทดสอบถ่ายวิดีโอที่คุณภาพ โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรม แบบเต็มเซ็นเซอร์ ที่อัตราส่วนภาพ สี่ต่อสาม ระหว่างตัวกล้อง DJI Osmo Action สี่ กับ DJI Osmo Action 5 Pro ปรับการตั้งค่าเหมือนกันหมด ถ่ายในห้องแอร์ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาทั้งคู่ ตัวกล้อง Action สี่ ก็จะถ่ายจนแบตเตอรี่หมดได้ที่ หนึ่ง ชั่วโมง กับอีก ห้าสิบเก้า นาที ตอนนั้นแบตของ Action ห้า Pro ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้ต่อไปจนถึง สอง ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาที แบตเตอรี่ถึงจะหมด อันนี้ตัวกล้องก็ถ่ายวิดีโอได้นานขึ้นกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ทาง ดี เจ ไอ เขาเคลมเอาไว้เป๊ะๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือตอนที่ผมทดสอบถ่ายวิดีโอต่อเนื่องยาวๆในสตูดิโอ หรือตอนที่ผมนำตัวกล้องไปใช้งานกลางแจ้งตอนแดดแรงๆ ตลอด สอง อาทิตย์ อันนี้ผมก็ไม่เจออาการ overheat หรือปัญหาอาการเอ๋อจากตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นที่ทาง DJI ก็ทำมาได้ดีตั้งแต่รุ่น Action สาม กับ Action สี่ แล้ว ใครที่เคยใช้งานก็จะทราบกันดีนะครับว่าเราไม่ต้องกังวลกับเรื่องพวกนี้เลย และสำหรับใครที่ไม่ได้อยากซื้อเป็นตัวแพ็กเกจ Adventure Combo ที่จะมีแบตเตอรี่มาให้เราใช้งานได้หลาย ๆ ก้อน ส่วนตัวผมก็อยากแนะนำให้ซื้อเป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Charging Handle มาใช้งานมาก ๆ โดย Handle ตัวนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in มาให้ที่ความจุ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ก็จะเหมือนเรามีแบตเตอรี่อีก สอง ก้อน ที่จะคอยชาร์จตัวกล้องให้เราอยู่ตลอดเวลา ด้านบนก็จะเป็นหัวบอลปรับองศาแบบ Quick Release และจะกลายเป็นขาตั้งในตัวได้ด้วย ด้านหน้าก็จะมีปุ่ม Record ปุ่ม Quick Switch ส่วนปุ่ม C ก็จะเป็นปุ่มสลับหน้าจอ ที่ด้านใต้กับด้านข้างตัว Handle ก็จะมีรูน็อตขนาดหนึ่งส่วนสี่นิ้วมาให้ ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นช่องชาร์จกับรูแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรไว้เชื่อมต่อกับไมค์ยี่ห้ออื่นได้ ที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือ Handle ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์ให้เราเปลี่ยนเพื่อช่วยกันน้ำได้ดีขึ้น Handle ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมแนะนำมากๆอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับที่ด้านข้างก็จะมีเป็นช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card มาให้ โดยในรุ่นนี้จะรองรับความจุได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลย และจะสังเกตว่าช่วงหลังๆมานี้ทาง DJI ก็ได้ใส่ Built-in Storage มาให้ใน Product ที่มีกล้องทุกตัว ซึ่งในกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ก็จะมีความจุในตัวมาให้ถึง สี่สิบเจ็ด กิกะไบต์ เลย อันนี้ผมว่าจะมีประโยชน์กับ User อย่างเรามากๆ เพราะถ้าเราลืมเอา เอส ดี card มาก็ไม่ต้องกังวลแล้ว และตอนนี้ทาง DJI ก็ย้ายเมนูการ format card มาอยู่ในหน้าแรกๆแล้ว โดยเราสามารถสไลด์หน้าจอลง และสไลด์ไปทางขวาอีกที ในนี้ก็จะมีข้อมูลความจุตัวเครื่องกับความจุ micro เอส ดี card บอกเรา เมนูขวาสุดก็จะเป็นการสั่ง format ข้อมูล แล้วก็ในตัวกล้อง Action ห้า Pro ก็จะมีการอัปเกรดใช้เป็นชิปขนาด สี่ นาโนเมตร ที่จะกินไฟน้อยลง มีประสิทธิภาพในการทำงานสูง และรวดเร็วมากขึ้น อย่างตอน format card ก็จะไวกว่าเดิม และเวลาที่เรากด snapshot ถ่ายเร็ว ตัวกล้องจะใช้เวลาในการเปิดเครื่อง และถ่ายวิดีโอให้เราเพียง ศูนย์จุดสาม วินาทีเท่านั้นเอง อันนี้ไวมาก และจะเป็นครั้งแรกของกล้อง Action Cam ด้วยนะครับ ที่ในรุ่น Action ห้า Pro จะมีการใส่มาตรวัดความดันแบบ Built-in ที่ตัวกล้องจะสามารถตรวจจับความดันใต้น้ำและความดันอากาศแบบ Real Time ได้ โดยเราสามารถเข้าไปเปิดข้อมูลที่บันทึกมาได้ในแอปพลิเคชัน DJI Mimo ซึ่งในโหมดความดันใต้น้ำจะมีฟีเจอร์ที่ตัวกล้องจะกดบันทึกและหยุด record วิดีโอให้แบบอัตโนมัติ เมื่อเราดำน้ำหรือขึ้นมาบนผิวน้ำด้วย ถ้าใครที่ไม่ได้ดำน้ำผมก็แนะนำให้ปิดโหมดนี้ไว้ เพราะตอนที่ผมถ่ายวิดีโอบนบก แล้วต้องขึ้นลงบันได ก็จะมีบางจังหวะที่ตัวกล้องหยุด record วิดีโอให้เองด้วยนะครับ และอีกการอัปเกรดก็คือตัวกล้องสามารถส่งข้อมูลผ่านระบบ Wi-Fi ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมจาก สามสิบ เมกะไบต์ per sec เพิ่มเป็น แปดสิบ เมกะไบต์ per sec อันนี้คือเราจะโอนถ่ายข้อมูลระหว่างตัวกล้องกับโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชัน DJI Mimo ได้สะดวกรวดเร็วกว่าเดิมมากๆ และตอนนี้นะครับเราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันอื่น ในขณะที่เราโอนถ่ายข้อมูลได้แล้ว อีกจุดที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือในรุ่น Action ห้า Pro จะมีการเพิ่มซีน รูปแบบการตั้งค่าโหมด Custom มาให้เราเลือกใช้หลายแบบเลย ผมก็ setting ไว้เป็นการถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอ slow motion หรือจะตั้งเป็นโหมดการถ่ายรูปตาม setting ที่เราต้องการก็ได้ ถ้าใครจะเพิ่มปุ่มการตั้งค่าลัดก็สามารถสไลด์หน้าจอลงมา แล้วกดเข้าไปที่เมนูแรกได้เลย แต่ตรงนี้เราจะเพิ่มโหมด Custom ลงไปในปุ่ม Quick Switch ได้สูงสุดเพียง ห้า โหมดเท่านั้น อันนี้ผมว่าถ้าใส่ได้เยอะกว่านี้ หรือให้เราตั้งชื่อโหมด Custom เองได้ก็จะดีมากๆนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดสำหรับกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ก็คือตัวกล้องจะมีการเปลี่ยนไปใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ ที่จะมีขนาดเซ็นเซอร์เท่าเดิมที่หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสาม นิ้ว มีรูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดแปด และจะมีองศาการรับภาพกว้างสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปมาก แต่พอผมไปลองใช้งานถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอแบบจริงๆจังๆ อันนี้ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าการเก็บแสง การถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อย หรือการจัดการกับพวก noise คือทำได้ดีกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลย ซึ่งตรงนี้นะครับทาง DJI ก็บอกว่าเซ็นเซอร์ตัวใหม่ สามารถเก็บ Dynamic Range หรือช่วงความกว้างของแสงได้สูงถึง สิบสามจุดห้า stop แน่นอนว่าผมก็ลองไปเปรียบเทียบคุณภาพไฟล์ระหว่างรุ่น Action สี่ กับ Action 5 Pro ในสถานการณ์ที่มีแสงเยอะตัว Action 5 Pro ก็จะวัดแสงตอนถ่ายย้อนแสงได้ดีกว่าเดิมมากๆ รวมไปถึงตอนถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยในโหมดวิดีโอปกติ อันนี้สังเกตได้ชัดมากๆนะครับว่า Footage จากกล้อง Action 5 Pro จะมี noise ที่น้อย ภาพจะดูดีกว่าพอสมควรเลย และตรงนี้นะครับทาง DJI ก็บอกว่าตัวกล้องสามารถถ่ายวิดีโอ Low Light ได้ดีมากขึ้น โดยเราสามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec เลย และในกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ก็จะมีโหมดการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยที่เรียกว่า Super Night เพิ่มมาใหม่ด้วย ถ้าใช้โหมดนี้เราก็จะถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ โดยโหมดนี้จะถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec และสามารถดัน ไอ เอส โอ ได้สูงสุดจาก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เพิ่มเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ได้ในโหมด Super Night แต่จากที่ผมไปทดสอบเปรียบเทียบการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยระหว่างโหมด Super Night กับโหมดวิดีโอปกติ ส่วนตัวผมจะชอบใช้โหมดวิดีโอปกติมากกว่า เพราะรู้สึกว่าโหมด Super Night ภาพจะสว่างกว่าก็จริง แต่ footage ที่ได้จะเหมือนกับภาพวาดสีน้ำไปหน่อย ส่วนโหมดวิดีโอปกติก็จะดูสมจริงมากกว่า อันนี้ผมก็ไปทดสอบถ่ายวิดีโอในถ้ำที่มีแสงน้อยมากๆ โดยรวมคือทำได้ดีทั้งคู่ แต่ยังไงทุกคนก็ลองเลือกใช้โหมดตามที่ตัวเองชอบได้เลย และในกล้อง Action 5 Pro ก็จะถ่ายภาพได้ความละเอียดสูงถึง สี่สิบ ล้านพิกเซลเลย เพราะตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีการอัปเกรดความละเอียดพิกเซลมาด้วย โดยก่อนหน้านี้ในรุ่น Action สี่ ก็จะถ่ายภาพได้เพียง สิบ ล้านพิกเซลเท่านั้น ซึ่งในโหมดการถ่ายภาพก็จะมีให้ปรับขนาดกับความละเอียดพิกเซล และที่แถบเมนูด้านล่างก็จะเป็นฟีเจอร์การถ่ายภาพ Burst Mode แบบใหม่ ที่เราสามารถถ่ายภาพคุณภาพสูงแบบต่อเนื่องหลายๆภาพได้ อย่างถ้าเราเลือกเป็น เก้า พี สาม เอส ก็คือตัวกล้องจะถ่าย เก้า ภาพภายในเวลา สาม วินาที แล้วก็ในกล้อง Action 5 Pro เราจะยังถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดเท่าเดิมที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec และ Slow Motion ได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec แต่ในรุ่น Action 5 Pro ก็จะมีการอัปเกรดให้เราถ่ายวิดีโอที่คุณภาพ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ได้ในอัตราส่วนภาพแบบ สี่ต่อสาม แล้ว ก็คือเราจะใช้พื้นที่เซ็นเซอร์ทั้งหมดของตัวกล้องได้ และช่วงหลังๆมานี้นะครับผมก็จะเลือกถ่ายวิดีโอเป็นอัตราส่วนภาพแบบ สี่ต่อสาม มาทั้งหมดเลย เพราะเราสามารถนำไฟล์วิดีโอที่ถ่ายมาเป็นแนวนอนไปปรับใช้กับวิดีโอแนวตั้งได้ หรือถ้าจะใช้วิดีโอเป็นแนวนอน ผมก็จะมีพื้นที่ด้านบนกับด้านล่างให้ใช้งานเพิ่มอีก แล้วก็วิดีโอที่ผมถ่ายมาทั้งหมด ผมก็จะเข้าไปปรับลดค่า texture ให้น้อยที่สุดที่ลบสองและจะปรับ noise reduction ไว้ที่บวกศูนย์ Color Profile ในกล้อง Action 5 Pro ก็จะมีให้เลือกเป็น normal แปด บิต normal สิบ บิต เอช แอล จี สิบ บิต และ D-Log M สิบ บิต วิดีโอที่ทุกคนได้ชมจากกล้อง Action ห้า Pro ผมก็จะถ่ายมาเป็น D-Log M สิบ บิตทั้งหมด เพื่อที่จะเก็บช่วงแสง ส่วนมืด ส่วนสว่างให้ได้มากที่สุด แล้วนำ footage ไปทำการเกรดสีต่อ อันนี้ส่วนตัวผมและชอบไฟล์ที่ถ่ายเป็น D-Log M ที่สุดแล้ว พอถ่ายมาเป็น D-Log M เราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด LUT ได้จากในเว็บไซต์ของ DJI แล้วนำมาวางใช้งานกับ footage ได้ง่ายๆเลยนะครับหรือใครที่ใช้แอปพลิเคชัน DJI Mimo ตัดต่อ ก็สามารถกดใส่สีจากไฟล์ Log เป็นสีปกติได้เลย และตอนนี้เราสามารถกดเปิดปิดดูสีไฟล์ D-Log M ในตัวกล้องแบบเรียลไทม์ได้แล้ว และอีกโหมดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในกล้อง Action ห้า Pro ก็คือโหมด Subject Tracking ถ้ากดบันทึกวิดีโอ ตัวกล้องจะถ่ายวิดีโอเป็นแบบแนวตั้ง และจะมีการ tracking ติดตาม คุมภาพให้เราอยู่ในเฟรมตลอด โหมดนี้ก็จะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการถ่ายวิดีโอแนวตั้งมากๆ เพราะจะเหมือนมีคนมาคอยตามถ่ายวิดีโอให้เราอยู่ตลอดเวลาเลย ส่วนระบบกันสั่น Rocksteady ก็ทำงานได้ดีมากๆเหมือนเดิมเลย โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราไปชม footage ที่ได้จากตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้กันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังลอง test กล้อง DJI Osmo Action ห้า นะครับ ลองดู Dynamic Range ดูนะว่าตัวกล้องมันเก็บได้ดีขนาดไหน นี่นะ แล้วก็ในสถานการณ์ย้อนแสงนะครับ ทุกอย่างเท่ากันหมด โอเค
ทางลง
ฮะ
ทางลงคือแบบ
โอเค ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เขาต้องมาตั้งหินกันไว้นะ เมื่อกี้เจอลิง มันโดดลงไปแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้เจอลิง
ว่าไง
มันโดดไปแล้ว โหทางนี้ก็ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะ ครับ
Low light ป่ะ low light
ไม่ไม่ได้โลไลท์มาก นี่ถึงแล้ว เร็วนะ
เออ
โอเค แล้วก็ในที่สุดนะครับ พวกเราก็ มาถึงด้านบนยอดสักทีนะครับ นี่ อ่า สวยมากนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็กำลังลอง test ตัวไมค์ระหว่างกล้อง DJI Osmo Action สี่ แล้วก็กล้อง DJI Osmo Action ห้า นะครับ ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยก็จะมาจากตัวไมค์ built-in ของกล้องทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับว่า ตัวไมค์มันจะมีความแตกต่างกัน มากน้อยขนาดไหนนะครับโอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ หุบผาสวรรค์นะครับนี่ข้างบนนี้ก็สวยมากนะ
ใช่ค่ะ
เอ่อสำหรับการมาที่นี่เนี่ยเราก็ใช้เวลาเดินทางมา ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เออ
แต่ว่าเราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ตอนนี้เขาก็จะมีเป็นจุดหลายจุดเลยใช่ไหมมิวมีตรงไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะที่หุบผาสวรรค์น่ะก็จะมีจุดให้เราขึ้นไปเลือกเดินได้หลายจุดก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นยอดเขาตรงนู้นนะคะแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นพระเยซู
อืม
แล้วก็ทางด้านบนด้านหน้าของเราตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือพระยืนค่ะ
อ่าก็จะเป็น
พระยืนก็จะเป็นแบบนี้
พระยืน นะครับ ก็ขึ้นมากราบไหว้กันได้
นี่ ใช่ค่ะ ซึ่งที่เนี่ยจะรวมเหมือนรวมรวมศาสนาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อ่าใช่ แล้วก็มีจริงๆมีพระพิฆเนศแล้วก็มี
ใช่ ใช่ พระพิฆเนศพระสังกัจจายน์
มี อ่ามีมี
ตามตามทางที่ขึ้นมา
มีทั้งหมดห้าองค์ ข้างบนน่าจะมีทั้งหมดห้าองค์
ใช่ แล้วก็จะมีทางแยกไปพวกถ้ำลับแล
ใช่ใช่ อ่า
บึงสระบัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็ก็เลือกเดินกันว่าใครอยากจะเดินทางจุดไหน แล้วถ้าใครฟิตๆหน่อยก็เดินทุกจุดได้เลย <laughs> ใช่
อ่าใช่
แล้วตอนช่วงเวลาที่เรามาตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเดือนกันยา จะบอกว่าเขียวมากๆเป็นช่วงแบบที่แบบเนี่ยดูสิ
เออนี่ ทุกคนดู อ่าอันนี้ก็จะเป็นไมค์
อันนี้
built-in ด้านหลังนะครับเนี่ยก็ลองฟังดูนะว่าเสียงอ่ะจะเป็นยังไง
ใช่ คือแบบว่าเขียวมากค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็ทางด้านหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนี่ ถ้าใครอยากจะมาช่วงเช้านะคะ
อ่าใช่
ก็แนะนำให้ขึ้นมาที่พระ พระยืนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จุดที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นพระยืน แล้วก็มันก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านฝั่งนู้น
อืม
สวยมากนะทุกคน คือ
ใช่
ควรค่าแก่การขึ้นมาเหนื่อย เหนื่อยมากนะ เหนื่อยมากๆ แต่ว่ามันพอขึ้นมาถึงแบบมันคุ้มมากอะค่ะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปถ้ำเขาบินกันค่ะ
โอเคแล้วก็ตอนนี้ แล้วตอนนี้นะครับผม set up กล้องเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเอาเข้ามาได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในกัน
อืมสวยว่า ตรงนี้สวยมาก
ยุงเยอะมาก
อ๋อลืม แล้วก็ทุกคนเขาบอกข้อห้ามนะคะ ว่าห้ามจับหินงอกหินย้อยเด็ดขาด
ใช่เพราะข้างล่างจะมีแต่หินงอกหินย้อย
ใช่อุ้ยนี่ทางมืดมากนะคะ อันนี้เรา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว อันนี้จะเป็นโหมดวิดีโอปกติอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะลงไปปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นโหมด low light
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะทำได้ไหมยิน
นี่ทุกคน มัน
สวยมากข้างใน
ว้าว สวยนะ นี่สวยนะทุกคน
สวย
นี่นะคะ เป็นอันนี้ก็จะลงมาแล้วมันก็จะมืดแล้ว มืดแต่ก็ยังพอมีแสงที่เขาจัดไว้ตามข้างทางนิดๆหน่อยๆนะคะ ฮะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่าย วิดีโอ cinematic กันนะครับ เออ ตรงนี้ก็น่าจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเก็บกล้องก่อนนะโอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับจะเป็น โหมด low light นะ เป็น auto white balance ทั้งคู่นะครับ ก็ดูว่า ตัว white balance เนี่ยมันจะ จัดการได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะ อันนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำอะไรนะหมิว
ถ้ำเขาบิน
ถ้ำเขาบิน จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นะ ข้างในนี้ก็สวยแบบสวยมาก นะครับเนี่ย ดูดิ แล้วว่าเป็นยังไงนะ
ชี้โบชี้ไปเลย
เออ
อ๋อ
ใช่ปะ ออกไปปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายปะ
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าว อ๋อมันต้องไปต่อ
อ๋อ ก็คือวนเดิม
ตอนนี้ก็เรียกว่า เปียกซกกันเลยนะครับ เออ
มาก
ตอนนี้ก็เป็นการ test วิดีโอ low light ของกล้อง DJI Osmo Action ห้า แล้วก็ DJI Osmo Action สี่
ห้า Pro ด้วยนะคะ
เออว่ะ เกือบลืมเลยเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็กำลังลอง test ตัวไมค์ DJI Osmo Action 5 Pro ตอนนี้นะครับผมก็ปิดตัว Wind Reduction เอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไงยังไงก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าลมที่มาเนี่ยมัน จะกรองเสียงลมหรือเปล่านะครับ ตัวไมค์มันจะกรองเสียงลมหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ยินแต่เสียงลมนะครับ เพราะว่าตัวไมค์เนี่ยมันพัดมาจากด้านหลังเราเต็มๆเลยนะ ตอนนี้ลมแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบ Standard ให้ทุกคนดูนะ ตัว Wind Reduction นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็เปิดเป็นตัว Wind Reduction แบบ Standard ดูนะครับ เสียงลม ก็จะถูกกรองออกไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ยังไงทุกคนก็ลองฟังดูนะ เออ แต่ว่าลมก็แรงแล้วก็พัดมาที่ตัวไมค์เต็มๆเหมือนเดิมนะครับ เออ เดี๋ยวลองหมุนไปเรื่อยๆนะ โอเค ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้นะครับ ผมก็กำลัง ลองใช้ ไมค์ อีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าการกรองเสียงลมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบ Wind Reduction แบบ High ดูนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเปิดเป็นตัว Wind Reduction แบบ High นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Wind Reduction แบบใหม่ที่มีใน DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองดูไปนะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนทิศ ลมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับลมก็จะพัดมาที่ด้านหลังตัวกล้องนะครับ ที่ด้านหลังตัวกล้องเนี่ยจะไม่มีตัวไมค์นะครับ จะมีไมค์อยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านหน้าตัวกล้อง อันนี้ก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราจะได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าผมค่อยๆหมุนกล้องไปเรื่อยๆแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยลมพัดมาที่ไมค์เต็มๆเลย แล้วไงก็ลองฟังกันดูนะครับว่า ตัว Wind Reduction เนี่ยมันจะทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังตั้งกล้องตัว DJI Osmo Action 5 Pro อยู่ตรงหินนะคะ และตอนนี้นะคะเสียงที่ทุกคนได้ยินก็คือเป็นเสียงที่ถูกเชื่อมต่อระหว่าง DJI Osmo Action 5 Pro กับ DJI Mic ทู นะคะ
ก็ข้อดีของการที่ เราใช้ตัว DJI Mic ทู ได้เนี่ยก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ห่างจากตัวกล้องแค่ไหน เสียงที่ได้ยินเนี่ย ก็ยังคงชัดแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งในตัว DJI Osmo Action 5 Pro เนี่ยเขาก็จะมีตัวรับสัญญาณที่เป็นแบบ built-in มาให้ในตัวเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปต่อตัวรับให้ยุ่งยากอะไร เราก็สามารถใช้ DJI Mic ทู สอง ตัวในการเชื่อมต่อกับ DJI Osmo Action 5 Pro ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วในรุ่น Action สี่ เนี่ยเราจะเชื่อมต่อตัวไมค์ได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าในตัว Action 5 Pro เนี่ยเราจะเพิ่มเป็น สอง ตัวได้แล้วนะครับ อันนี้ดีมากนะ ระหว่างนี้เราจะลอง test สัญญาณไปด้วยนะ ก็ดูกันไปเลยนะครับว่า เราจะอยู่ห่างจากตัวกล้องได้มากขนาดไหนนะครับ
ใช่แต่ว่าตรงเนี้ยเดินยากมากนะ เพราะว่ามันดูด
อ่าฮะ
ต้องต้องเลือกที่เดินดีๆนะ เพราะว่ามันดูดลงไปเลย
ใช่
เมื่อกี้หมิวนึกว่ามันจะยวบลงไป
แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อตรงนั้นจะเป็นอะไรนะหมิวที่เราเดินที่เราอยู่ตรงนู้น
เป็น
เอ่อ
หาด
หาอะไรนะ
หาดสามพระยาค่ะ
หาดสามพระยานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตอุทยานนะครับเอ่อเราจะเดินมาตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อ
ใช่
น้ำมันลงนะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้หมิวเสียงหมิวนะคะหมิวก็พูดอยู่ทางด้านหลังนะ
อืม
หันหลังให้กับ ก็ไม่รู้ว่าสัญญาณเนี่ย
ก็อยู่ห่างออกมาประมาณนึงนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆผมว่าระยะเนี้ยเป็นระยะที่ ถ้าเราใช้กล้อง Action Cam เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปไกลกว่านี้แล้วนะครับก็จะอยู่ที่
ใช่
ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรได้นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็แทบจะมองไม่เห็นกล้อง Action Cam ของเราแล้วอะ
มองไม่เห็นเลยนะมันเล็กมาก
เออมันเล็กแล้ว
นะครับ โอเค ก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็น่าจะส่งไปได้ไกลมากๆแหละ แต่ว่าอันนี้มันเกิน เขาเรียกว่าเกิน
การใช้งาน
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่คนทั่วไปจะใช้งานแต่แต่คือมันเป็นการทดสอบทดสอบได้แต่ว่าแบบอ่ะคนใช้งานจริงๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อืม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็จะลอง test ตัวเลนส์ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเลนส์แต่ละตัวเนี่ย มัน ทำหน้าที่ยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์ D-Warp นะ ตัวเลนส์ D-Warp เนี่ย ตัวกล้องก็จะทำการแก้ขอบโค้งภาพให้เราหมดเลยนะครับเนี่ยเวลาเรา pan ขึ้น pan ลง จะสังเกตว่าตรงเส้นขอบฟ้าตรงเนี้ย มันจะตรงหมดเลยนะครับ มันจะ ไม่โค้งเลยนะเนี่ย ไม่ว่าเราจะทิ้วกล้องขึ้นลงแบบนี้ มันจะตรงหมดเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้เลนส์ตัวนี้กับแบบเนี่ย ก็จะมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือเวลาที่เราแพนกล้อง อย่างนี้เขาเรียกว่าตรงขอบภาพเนี่ยมันจะเริ่มโดนดูด ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ย จะโดนดูดประมาณแล้วก็ถ้าเรายื่นแขนออกมาใกล้ๆกล้องเนี่ยใกล้ๆกล้องปุ๊บมือของเรามันจะค่อนข้างยาวนะครับเออแล้วก็ถ้าเราเข้าใกล้ตัวแบบมากๆ แล้วก็ เนี่ย เอ่อ ให้แบบอยู่ขอบกล้องเนี่ยก็จะโดนดูดไปประมาณหนึ่งเลยนะครับ เอออันนี้ก็จะเป็น ตัวเลนส์ D-Warp นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์ wide แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราใช้เป็นตัวเลนส์ D-Warp เนี่ยเราจะได้มุมมองภาพที่กว้างประมาณ สิบห้ามิลลิเมตรแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวเลนส์ wide ก็จะได้มุมมองภาพที่กว้างมากขึ้นเป็น สิบสองมิลลิเมตรเลย แต่ว่าการใช้เลนส์ wide เนี่ยก็จะมีข้อสังเกตก็คือเวลาที่เราทิ้วกล้องขึ้นลงเนี่ย ภาพมันจะ มีอาการ distortion หรือว่าอาการโค้งนะครับเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยกับตอนที่ เราทิ้วกล้องขึ้นลงกับระดับเส้นขอบฟ้าหรือว่ามีอะไรที่มันตรงอ่ะแต่ว่าประโยชน์ของเลนส์ wide เนี่ยก็คือเราจะได้มุมมองภาพที่กว้างมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการ vlog เซลฟี่ตัวเองมากๆนะครับ เออแล้วก็ถ้าเรายืดแขนออกมาปุ๊บเป็นเหมือนกันไหมอ่าไม่เป็นนะไม่ค่อยนะ ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ค่อยโดนดูดเหมือนตัวเลนส์ D-Warp นะครับ แล้วก็เวลาที่เรา pan ซ้ายขวาโอเค ก็ไม่โดนดูดนะอันนี้ เนี่ย อ่าอันนี้ก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเออมันจะไม่ได้ถูกแก้ไขอาการ distortion มา แต่ว่าภาพอ่ะมันจะโค้งแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ไปเลือกใช้กันดูนะโอเคครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับ ในเลนส์ของตัวกล้อง Osmo Action 5 Pro เนี่ย ก็จะมีเลนส์ให้เลือกใช้ทั้งหมดแค่ สาม ระยะเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะ มันจะมีให้เลือกใช้แค่นี้ แล้วก็ตัวเลนส์ Ultra Wide เนี่ย มันก็จะได้มุมมองภาพที่กว้างเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด มิลลิเมตรเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการได้ภาพแบบกว้างมากๆนะ เนี่ย เวลาเราทิวกล้องขึ้นลงก็จะมีอาการ distortion อยู่นะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็จะโค้งหนักกว่าตัวเลนส์ wide ซะด้วยซ้ำไปนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ย มันก็จะเหมือนภาพก็จะดูดประมาณนึงเลยนะครับเนี่ย เออ เวลา นี่ อันนี้จะสังเกตได้เลย นี่ ขอบภาพก็จะค่อนข้างโค้งนะครับ อันนี้ก็ถ้าใช้ตัวเลนส์ Ultra Wide เนี่ย ก็แนะนำให้แบบอยู่กลางภาพเท่านั้นนะครับ เนี่ย แล้วก็ถ้าอยู่ ขอบภาพมันจะเป็นอย่างนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับ โอเคครับผม และทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นรีวิวตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่คิดจะเปลี่ยนรุ่น หรือกำลังสนใจกล้อง Action Cam ที่มีคุณภาพสูง ราคาคุ้มค่า ใช้งานได้ยาวๆหลายปี ส่วนตัวผมก็จะแนะนำเป็นกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ที่สุดในตอนนี้แล้ว สำหรับใครที่สนใจตัวกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro ตอนนี้ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Big Camera ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับ Channel KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ